สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นเรื่องราวการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของชาวยิวในยุคอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ก่อนอื่นต้องย้อนกลับไปในปีคริสตศักราช 1879 นักข่าวชาวเยอรมัน วิลเฮมมา ได้ริเริ่มคำว่าลัทธิต่อต้านชาวยิว ซึ่งหมายถึงความเกลียดชังชาวยิว และยังรวมถึงความเกลียดชังกระแสการเมือง เสรีนิยม ความเป็นสากล และระหว่างประเทศต่างๆ ในศตวรรษที่ 18 และ 19 ซึ่งมักเกี่ยวข้องกับชาวยิว แนวโน้มที่ถูกโจมตีได้แก่ สิทธิพลเมืองที่เท่าเทียมกัน ประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญ การค้าเสรี สังคมนิยม ทุนนิยมทางการเงิน จุดเริ่มต้นของลัทธิต่อต้านชาวยิวของนาซี พรรคนาซีซึ่งก่อตั้งในปีคริสตศักราช 1919 นำโดยอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ได้แสดงออกทางการเมืองต่อทฤษฎีการเหยียดเชื้อชาติส่วนหนึ่ง พรรคนาซีได้รับความนิยมจากการเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อต่อต้านชาวยิว หลายล้านคนซื้อหนังสือไมน์แคมป์ของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ซึ่งเรียกร้องให้กำจัดชาวยิวออกจากเยอรมนี เมื่อปีคริสตศักราช 1933 ชาวยิวราว 9 ล้านคนอาศัยอยู่ทั่วทุกประเทศในทวีปยุโรป บางประเทศรับรองความเท่าเทียมของชาวยิวภายใต้กฎหมาย ซึ่งช่วยให้คนเหล่านี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมเด่นๆ แต่ในที่อื่นๆ โดยเฉพาะในยุโรปตะวันออก ชาวยิวถูกแบ่งแยกอย่างเข้มงวด ในเวลานั้นชาวยิวกำลังมีชีวิตที่รุ่งเรือง แต่ในเวลาเดียวกัน ชนชาติดังกล่าวก็เผชิญกับมรดกที่ยาวนานของการกีดกันแบ่งแยกและการตกเป็นแพะรับบาป หรือการจลาจลอย่างรุนแรง ที่ชาวคริสต์สร้างความหวาดกลัวต่อชาวยิว เกิดขึ้นเป็นประจำทั่วยุโรปตะวันออก ชาวคริสต์กล่าวโทษชาวยิวว่าคนเหล่านั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้พระเยซูสิ้นพระชนม์ เผยแพร่มายาคติเกี่ยวกับสมาคมลับที่ควบคุมการเงินและการเมืองของโลก และอ้างว่าชาวยิวนำโรคระบาดและอาชญากรรมมาสู่ชุมชนของพวกตน พวกนาซีได้ทำลายบ้านเรือนและร้านค้าต่างๆของชาวยิวทั่วเยอรมันและออสเตรเลีย เหตุการณ์นี้ถือเป็นการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคแห่งการทำลายล้าง การต่อต้านชาวยิวยังคงมีอยู่ในหลายรูปแบบมานานกว่า 2,000 ปี การต่อต้านชาวยิวทางเชื้อชาติของพรรคสังคมนิยมแห่งชาติหรือนาซีทำให้ความเกลียดชังชาวยิวรุนแรงถึงขั้นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ การเหมารวมที่น่ากลัว และการแพร่กระจายของความเกลียดชังอย่างค่อยเป็นค่อยไป ก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง การต่อต้านชาวยิวแบบหัวรุนแรงและเหยียดเชื้อชาติถูกจำกัดอยู่เพียงขอบเขตการเมือง อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เชื่อว่าคุณลักษณะทัศนคติความสามารถและพฤติกรรมของบุคคลนั้นถูกกำหนดโดยสิ่งที่เรียกว่าเชื้อชาติ บุรุษเพียงผู้เดียวที่เปลี่ยนการต่อต้านชาวยิวที่เกิดขึ้นมานานนับหลายศตวรรษให้กลายเป็นการกวาดล้างทางชาติพันธุ์คืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เขาอาศัยคลื่นแห่งความไม่พอใจและความวุ่นวายในเยอรมนีซึ่งกำลังค่อยๆฟื้นตัว หลังพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนอกจากเศรษฐกิจและการเมืองล่มสลายลง เยอรมนียังถูกคว่ำบาตรอย่างหนักภายใต้สนธิสัญญาแวร์ซายน์พรรคนาซีโทษชาวยิวถึงปัญหาเหล่านี้ และสัญญาว่าจะกอบกู้เกียรติยศของชาติให้กลับมาดังเดิม อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้รับเลือกตั้งเข้าสู่รัฐสภาเยอรมนี ระบอบประชาธิปไตยคริสตศักราช 1933 ในไม่ช้า ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีอำนาจมากที่สุดเป็นอันดับสองของประเทศ และในไม่ถึง1 ปีต่อมา ประธานาธิบดีเฮนเดนบูร์กได้เสียชีวิตลง และฮิตเลอร์ก็ได้ยึดอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จ หลังได้รับตำแหน่ง อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้กีดกันชาวยิวออกจากชีวิตทางเศรษฐกิจ ทางการเมือง สังคม และวัฒนธรรมของชาวเยอรมัน ระบอบการปกครองกดดันชาวยิวให้อพยพเพิ่มมากขึ้น นาซีเยอรมันดำเนินนโยบายต่างประเทศเชิงรุก การขยายอาณาเขตก่อนสงครามโลก ในที่สุดทำให้ชาวยิวหลายล้านคนตกอยู่ภายใต้การควบคุมของชาวเยอรมัน สิ่งเหล่านี้มิได้เป็นเพียงเรื่องภายในประเทศเท่านั้น ฮิตเลอร์ต้องการแผ่ขยายระบบขอบเขตของตน เยอรมนีก็ได้รุกรานโปแลนด์ การรุกรานครั้งนี้คือจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สอง และการขยายตัวของนโยบายต่อต้านชาวยิวของพรรคนาซี ทางการเยอรมันบังคับให้ชาวยิวในโปแลนด์หลายแสนคนไปอาศัยอยู่ในชุมชนแออัดอย่างรวดเร็ว และด้วยความช่วยเหลือของคนท้องถิ่นและกองทัพ หน่วยซึ่งถูกฝึกมาเป็นพิเศษ เริ่มสังหารชาวยิวและคนกลุ่มอื่นๆ ที่เหล่านาซีมองว่าไม่พึงประสงค์อย่างเป็นระบบ ในเวลาเพียง 9 เดือน หน่วยฆาตกรรมเคลื่อนที่เร็วเหล่านี้ฆ่าผู้คนไปกว่าครึ่งล้านด้วยการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ด้วยกระสุน ที่จะดำเนินการต่อไปตลอดทั้งสงคราม แต่ฮิตเลอร์และทางการนาซีไม่พึงพอใจกฎหมายที่แบ่งแยกหรือการสังหารหมู่ด้วยปืน พวกเขาตกลงกันว่าจะดำเนินการแก้ปัญหาครั้งสุดท้าย ต่อการมีตัวตนของชาวยิวในยุโรป โดยพวกเขาจะส่งชาวยิวที่เหลืออีก 11 ล้านคน ไปสู่ทางตะวันตก สู่ค่ายมรณะ ที่เหยื่อเหล่านั้นจะถูกบังคับใช้แรงงานก่อนจะถูกสังหารในท้ายที่สุด อดอล์ฟ ฮิตเลอร์อธิบายการกระทำของตนว่าเป็นการอพยพชาวยิวออกจากอาณาเขตที่เป็นของชาวเยอรมัน การปฏิบัติการของนาซีเกิดขึ้นอย่างโจ่งแจ้ง แม้จะมีผู้ที่ไม่ใช่ชาวยิวหลายพันคนได้ให้ที่หลบซ่อน หรือช่วยเหลือผู้ที่เป็นเป้าหมายของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เหล่านี้ แต่ยังมีคนอีกมากมายที่มองดูเหตุการณ์กวาดล้างครั้งนี้อย่างไม่แยแส หรือไม่ก็ร่วมสมคบคิดกับเผด็จการเหล่านี้ ด้วยการช่วยเหลือจากบรรดาเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและพลเรือนที่เห็นชอบ นาทีเข้าจับกลุ่มชาวยิวยึดทรัพย์สินส่วนตัว และขังคนเหล่านี้ในค่ายกักกันและคุกอื่นๆมากกว่า 44,000 แห่งทั่วยุโรป และผู้ที่ไม่ใช่ชาวยิวก็ถูกสนับสนุนให้ทรยศเพื่อนบ้านชาวยิวของตนเอง ยึดบ้านและธุรกิจของพวกเขา แล้วก็ทิ้งพวกเขาเหล่านั้นไว้ข้างหลัง ค่ายกักกันของนาซีเยอรมันที่ชื่อดาเคาซึ่งเปิดใกล้กับมิวนิกในปีคริสตศักราช 1933 คือค่ายกักกันแห่งแรก ส่วนค่ายอื่นอีก 5 ค่ายได้แก่ เอาชวิทซ์ เบียเคอเนา เคลมโน เบลเชก โซบิบอร์ และทิปลินกา ค่ายกักกันจะถูกแบ่งแยกอย่างชัดเจน มีค่ายกักกันสำหรับคุมขังพลเรือนที่ถูกมองว่าเป็นศัตรู ค่ายกักกันแรงงานบังคับ เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ และเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ค่ายขนส่งทำหน้าที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกชั่วคราวสำหรับชาวยิวที่รอการเนรเทศ ค่ายเชลยศึกสำหรับเชลยศึกฝ่ายพันธมิตร รวมถึงชาวโปแลนด์และทหารโซเวียต และมีศูนย์สังหารก่อตั้งขึ้นเพื่อฆาตกรรมผู้คนจำนวนมาก และค่ายกักกันทิบลินกาถูกกำหนดเป็นค่ายมรณะ ที่ซึ่งชาวยิวส่วนมากถูกฆาตกรรมทันทีเมื่อเดินทางมาถึง การสังหารนั้นจะทำในแบบเดียวกัน โดยการที่นำชาวยิวที่ถูกขนส่งครั้งละจำนวนมากๆ ลงจากรถไฟ และเลือกแต่ละคนไปตามกลุ่มซึ่งจำแนกจากเพศ อายุ และความแข็งแรงที่สังเกตเห็นได้ ผู้ที่ถูกเลือกไปฆาตกรรมจะถูกนำไปที่พื้นที่รวมตัว และถูกบังคับให้ทิ้งสิ่งของติดตัวและเปลื้องผ้า โดยอ้างว่าเป็นการกำจัดเชื้อโรค แต่แท้จริงแล้วเหยื่อเหล่านี้ถูกต้อนไปในห้องประหารที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะปล่อยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ที่ทำให้เสียชีวิต หรือซิลิคอนบีซึ่งเป็นยาฆ่าแมลงไฮโดรเจนไซยาไนด์ที่ทำให้เหยื่อเสียชีวิตในเวลาเพียงไม่กี่นาทีเข้าไปด้านใน เหยื่อของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กลุ่มแรกสุด ถูกฝังในสุสานขนาดใหญ่ และต่อมาได้มีความพยายามปกปิดการสังหารให้เป็นความลับ โดยนำศพที่ถูกกำจัดเข้าไปในเตาเผาขนาดใหญ่ ชาวยิวบางคนถูกบังคับให้มีส่วนร่วมในการสังหารพวกเดียวกันเอง เมื่อภารกิจเสร็จสิ้นก็จะถูกประหารในเวลาต่อมาเพื่อปิดปาก ส่วนผู้ถูกเลือกให้มีชีวิตรอด ก็จะถูกย่ำยีศักดิ์ศรี และถูกบังคับให้ใช้ชีวิตในสภาพโสมม หลายคนถูกสักตัวเลขสำหรับการระบุตัวตนและถูกโกนผม การขาดอาหาร สภาพแออัด การทำงานหนักเกินไป และการขาดสุขอนามัย จนนำไปสู่การแพร่ของโรคระบาด และการเสียชีวิตหมู่อย่างกว้างขวาง บางคนถูกทรมาน และการทดลองทางการแพทย์อย่างเหี้ยมโหดอำมหิต ทำให้ค่ายเหล่านี้คือความสยดสยอง อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางความลำบากที่เกินคาดคิดเหล่านี้ ยังมีบางคนลุกขึ้นต่อต้าน ชาวยิวต่อต้านการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ด้วยหลากหลายวิธี ตั้งแต่การหลบหนีไปซ่อนตัว การลุกฮือด้วยอาวุธในชุมชนแออัดและค่ายกักกัน จนสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ในปีค.ศ. 1944 เหล่านาซีพยายามปกปิดอาชญากรรมของตนเองด้วยการเผาทำลายเอกสาร หรือค่ายกักกัน และบังคับให้นักโทษที่เหลือเดินเข้าสู่ความตายอย่างโหดร้าย เพื่อหนีฝ่ายสัมพันธมิตรที่กำลังรุกคืบเข้ามา พวกเขาได้เข้าไปในค่ายที่เต็มไปด้วยศพที่กองพะเนิน และในบางกรณีเต็มไปด้วยเหยื่อที่อดอาหารและป่วย ชาวยิว 6 ล้านคนถูกฆาตกรรม อีกหลายล้านคนถูกแย่งอาชีพ ชุมชน ครอบครัว หรือแม้แต่ชื่อของตนเอง ความโหดร้ายของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว มักแสดงผ่านจำนวนตัวเลข ซึ่งบอกเล่าถึงความพยายามอย่างมหาศาล ที่เยอรมันภายใต้รัฐบาลนาซีมีต่อการล้างบางชาวยิวในยุโรป แม้หลักฐานของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวจะมีมากมาย แต่กลับมีบางคนที่เผยแพร่ข้อมูลไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าว ก็จบไปแล้วครับ เหตุการณ์คร่าวๆ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว โดยฝีมือของนาซีเยอรมัน ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไป มีใครจะแนะนำอะไร ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ